มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับค่ะ อยู่ แดดก็อ่อนๆ แดดไม่จ้า สดชื่น วันนี้สดชื่นค่ะ หลังจากชอบเห็นดอกไม้สวยๆ ก็เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆ มาฝากทุกคนนะคะ คลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบเห็นดอกไม้สวยๆ ก็เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆ มาฝากทุกคนนะคะ แดดก็อ่อนๆ แดดไม่จ้า สดชื่น วันนี้สดชื่นค่ะ หลังจากเพื่อนๆดูนะคะ ดอกสีชมพูเล็กๆ คลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไหนทราบก็พิมพ์บอกหน่อยนะคะ ว่าดอกอะไร เห็นมันสวยงาม เห็นมันสวยดีค่ะ ก็เลยเก็บ เล็กแต่สวยงามมากเลย ค่ะ ขอจบแดดก็อ่อนๆ แดดไม่จ้า สดชื่น วันนี้สดชื่นค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้ามีฝนตกลงมา นี่ วันนี้ดอกสีเหลืองสวยเหมือนกัน สวย ดูแปลกตาดี สวยมากเลย แต่ไม่รู้นะคะ ว่าชื่อดอกอะไร อันนี้ก็สวย มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับค่ะ อยู่ วันนี้เย็นสบายค่ะ ลมพัดเย็นสบาย เพื่อนๆคนไหน ทราบก็พิมพ์บอกหน่อยนะคะ ว่าดอกอะไร เห็นมันสวยงาม เห็นมันสวยดีค่ะ ก็เลย เก็บ วันนี้เย็นสบายค่ะ ลมพัดเย็นสบาย สวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ดอกเฟื่องฟ้า สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ดอกสีชมพูเล็กๆ สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ สีสวยมาก ชมพูสดใสเลย หน้าบ้าน เนี่ย อันนี้ก็สวยค่ะ ลมพัดเย็นสบาย เห็นไหมคะ ลมพัด วันนี้ลมแรงค่ะ สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ อันม่วงอ่อน เนี่ย นี่เขาสีเหลืองกัน เพื่อนๆดูนะคะ ดอกสีชมพูเล็กๆ สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ เอ๊ะ แต่สวยงามมากเลย จ้า ขอจบสีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ดอกสีชมพูเล็กๆ ชอบเห็นดอกไม้สวยๆ ก็ เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ภาพมาฝากเพื่อนๆ นี่สีม่วงอ่อนค่ะ สวยมากเลย โดดเด่น เขาสีเหลือง แต่ตัวเองสีม่วง ม่วงหวาน เนี่ย อันนี้ดอกอันนี้ค่ะ ชอบเห็นดอกไม้สวยๆก็ เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ชอบเห็นดอกไม้สวยๆก็ เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ภาพมาฝากเพื่อนๆ นี่สีม่วงอ่อนค่ะ สวยมากเลย โดดเด่นเขาสีเหลืองแต่ตัวเองสีม่วง ม่วงหวานชอบเห็นดอกไม้สวยๆก็ เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ อันนี้คลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพมาฝากเพื่อนๆ นี่สีม่วงอ่อนค่ะ สวยมากเลย โดดเด่นเขาสีเหลืองแต่ตัวเองสีม่วง ม่วงหวานภาพมาฝากเพื่อนๆ นี่สีม่วงอ่อนค่ะ สวยมากเลย โดดเด่นเขาสีเหลืองแต่ตัวเองสีม่วง ม่วงหวาน สีสวยมาก ชมพูสดใสเลย คลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไหน ทราบก็พิมพ์บอกหน่อยนะคะ ว่าดอกอะไร เห็นมันสวยงาม เห็นมันสวยดีค่ะ ก็เลย เก็บสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ดอกเฟื่องฟ้า อันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไร สวย ชอบเห็นดอกไม้สวยๆก็ เก็บมาฝากเพื่อนๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ อันนี้เมื่อเช้ามีฝนตกลงมา อันนี้ดอกสีเหลืองสวยเหมือนกัน สวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ดอกเฟื่องฟ้า คลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แดดก็อ่อนๆ แดดไม่จ้า สดชื่น วันนี้สดชื่นค่ะ หลังจากเพื่อนๆคนไหนทราบก็พิมพ์บอกหน่อยนะคะ ว่าดอกอะไร เห็นมันสวยงาม เห็นมันสวยดีค่ะ ก็เลยเก็บสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ดอกเฟื่องฟ้า วันนี้เย็นสบายค่ะ ลมพัดเย็นสบาย หน้าบ้าน เนี่ย อันนี้ก็สวยค่ะ ลมพัดเย็นสบาย เห็นไหมคะ ลมพัด วันนี้ลมแรงค่ะ สีเหลืองเต็มเลย แต่ตัวเองเป็นสีม่วง มาอยู่ท่ามกลางสีเหลืองกับเขาอะ สวยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอาดอกไม้